มาแล้วอัศวินโลไดมอนด์
อัศวินเทมพลาร์
ตอนแรกอัศวินแบ็คไพเออร์มันชื่อเวอร์ติโก้ก่อนด้วยไม่เข้าใจว่าทำไมถึงชื่อเวอร์ติโก้ก็ไม่รู้
มันต้องทำเชือกเพื่อปกป้อง น่าจะต้องทำเชือก โอ้ยไม่อยากทำเชือกเลย เชือก
ลูมอีกแล้ว โอ้โห ปักปอบ
ร้อนร้อน ร้อนรุ่มในใจ ใครมันพิมพ์มันรีวิว sorry วะเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนกูยิงให้ร่วงเลยแต่
เอาดิ เอาบอทฮัลโหลบอท โอ้บอทช่วยทันว่ะบอทยังมีประโยชน์เลยเห็นไหม แต่บอทมันเอ๋อไปเดี๋ยวเมื่อกี้มันไม่ยืนตีให้เราเว้ย แบบ เมื่อกี้มัน2-2-2เมื่อกี้ มันขี้ลุมไอ้พวกนี้ตั้งใจเดินมาลุม
ลูกซองบานเลยเฮีย
เฮ้ยมีคนมาแทนว่ะ อย่าหาทำตายซะ โอ้ย stamina หมดช่วยเขาด้วยเฮล
Help me help me โอ้ ตันไม่น่าไม่หมดแต่แบตหมด
นะแบตหมดแล้วเหรอ
แบตโทรศัพท์กู20%
อ๋อต้องใช้แบตแล้วแหละถ้างั้นอ่ะ ต้องเข้าไปช่วยเพื่อนหน่อยแล้วเพื่อนกำลังลำบาก
เมื่อกี้ เมื่อกี้ชาร์จไปด้วยเล่นไปด้วยไงแต่ตอนนี้คือแบบมันกำลังเครียด
อ๋อ
โอ้
เอ้าเคลียร์ฐานหมดเลยว่ะฐานแตก ยอดเยี่ยมจริง
ไม่ชอบลูกซองตรงโหลดช้าเนี่ยแหละบอกตรง
โดด เอ้าไม่โดดอ่ะไม่โดดเตีย โดน <laughs> โตกิลิ โซนาน่ากระหัวเจาะ เมื่อกี้ตีแล้วไว้ดีนักตีคืนซะเลย ได้เวลายำแล้วเว้ย ได้เวลาเป็นคนละยำแล้ว
ไปยำตำบอลอย่างนี้นี่เอง
ตายซะ ตัดแขนปาดคอ วลีฮิตตัดแขนปาดคอจ้า ตัดแขนปาดคออีกหนึ่ง ได้เวลาเป็นคนระยำแล้วอย่างจากเมื่อกี้มันลุมเราไปเยอะเมื่อกี้
อืม
ไล่บีละ ตานี้ชนะใสๆแน่นอน
อืม โอ้โหนัดเดียว โหดจริงๆโอ้ ลองสลองลูกซองตัวใหม่มาอย่างบุญ
ลองแล้วไอ้ที่มันยิงแบบ burst อะ R09 แล้วบอกอยู่เราทำ quest อยู่นี่
เออเป็นไง
มันพอได้นะ damage แรงอยู่นะ ปาดเคอ
เออ
อิช Breaking Point อะครับ
อืม ประมาณ50ประมาณ30-40 เมตรยังตายอ่ะโหดจริงๆนี่
ระยะมันแรงอยู่นะ
แล้วโอกาสที่จะยิงนัดเดียวตายนี่เยอะมากเลย
อ้าวตายคู่เลยเหรอ
แบบใช้แบบยิงแบบไม่ต้องมีสมองเลยอะ ลูกกระสุนเกาะกันดีมาก
No brain
กระสุนเกาะกันแบบ โอ้โห
โห9ตาย0ไม่ตายเลยครับถล่มยุบย่อยยับ
เนี่ยก็
<laughs> 9ตาย0เลยว่ะเมื่อกี้
แล้วก็ส่วนพิจิกได้ด้วย
ฮะมันมีการพิจิกได้ด้วยเหรอ ถล่มแบบย่อยยับเลยถล่มทีมทีมหนึ่ง
เฮ้ย กูจะถ่ายรูปกระสุนให้ดู